สวัสดีครับพบกับผม Narong Channel นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอน แบ็คมาเลนะครับใครที่ชื่นชอบในการซันแบ็คมาเลนะครับเรามาฝึกกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคขั้นตอนแรกนะครับ ก่อนจะไปทำการฝึกนะครับเรามายืดเส้นยืดสายกันก่อนนะครับผมมาฝึกฉีกขากันก่อน ในการฝึกซันแบ็กมาเลนะครับเพื่อนๆจะต้องฝึกฉีกขาให้ได้กว้างมากที่สุดนะครับเผื่อเวลาเราขึ้นเตะนะครับขาเราจะยืดได้ตรงแล้วก็เวลาขึ้นฟาดนะครับจะสวยงามมากโอเคงั้นเราไปฝึกเลยดีกว่านะครับผม มาดูซันแบ็ก step ที่1นะครับผมจะ ฝึกยก ข้างซ้ายและข้างขวาให้สูงก่อนนะครับผม เราก็จะฝึกยกไปเรื่อยๆนะครับให้กล้ามเนื้อมันฉีกนะครับให้เรายกขาได้สูงมากที่สุดเลยนะครับ step ที่2นะครับก็จะฝึกกระโดดข้างซ้ายให้สูงนะครับโดยที่ take เราจะใช้ข้างขวาในการ take ให้สูงนะครับผม มันจะคล้ายๆกระโดดบล็อกนะครับผม ลองดูนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะมาฝึก เตะนะครับผม โดยใช้แรงเหวี่ยงจากข้างซ้าย แล้วแรงเหวี่ยงเตะจากข้างขวานะครับผม เตะไปเรื่อยๆนะครับ เตะไปเรื่อยๆให้ชินนะครับผม โอเค งั้นไปดูขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ เราจะวิ่งเตะนะครับผม เราจะวิ่งซันแบ็กนะครับ เอาต่ำๆก่อนนะครับเราจะยืนก่อนนะครับ ยังไม่ลงแบบ แบ็กมาเลนะครับ เราจะยืนก่อนนะครับผม เราจะฝึกวิ่งแล้วก็กระโดดขึ้นไปเตะก่อนนะครับผม โอเค ไปดูกันเลยครับ จะเห็นได้ว่าลักษณะของผมนะครับ จะเตะแบบตรงด้านหน้านะครับผม แล้วก็เวลาแบ็กมาเลนะครับ เขาจะเบี่ยงออกด้านข้างนะครับ เขาเบี่ยงออกยังไงครับ ไปชมกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเขาจะเบี่ยงออกด้านข้างยังไง นี่นะครับ ง่ายๆมากนะครับซันแบ็กนะครับแบ็กมาเลง่ายมาก แต่ถ้าเราจะฝึกให้สูงเราก็ต้องฝึกเรื่อยๆฝึกเทคตัวเรื่อยๆนะครับโอเค เรามาลองฝึก ทำกันแบบเต็มๆเลยดีกว่านะครับว่าแบ็กมาเลจะเป็นยังไงนะครับผม ไปดูกันเลยครับ เรามาฝึกกับลูกตะกร้อกันเลยดีกว่านะครับผม โอเค เรามาดูภาพ slow motion นะครับในท้ายคลิปกันนะครับว่าจังหวะเป็นยังไงนะครับ เวลาขึ้นเป็นยังไง เวลาเตะยังไง แล้วก็เวลาลงยังไง ไปชมกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับ ในการฝึกแต่ละท่าเนี่ยครับเหนื่อยมากบอกเลยตรงๆเหนื่อยจริงๆนะครับ มันต้องใช้พละกำลัง ต้องฟิตนะครับ ต้องฟิตร่างกายให้ดีนะครับ ก่อนที่จะทำการฝึกแต่ละท่านะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเค ติดตามในคลิปต่อไปนะครับ ว่าผมจะมาสอนเทคนิคเกี่ยวกับอะไรนะครับผมใครที่ชื่นชอบ แต่ละเทคนิคอะไรที่ยังขาดเหลืออะไรครับ แนะนำมาได้เลยนะครับ ถ้าผมทำได้ผม ก็จะ มาทำการฝึกให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมสำหรับ Narong Channel กับตะกร้อเทคนิคสวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอย้ำอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ใครที่กำลังทำการฝึกใหม่ๆนะครับ บอกเลยนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับผมค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ฝึกยืนกระโดดเตะ พยายามกระโดดให้สูงเตะให้สูงก่อน ให้มันชินก่อนนะครับผมเพราะว่าในการฝึกแต่ละท่านะครับ อันตรายต่อกล้ามเนื้อมากเลยนะครับผม ยังไม่ต้องไปนอนบนอากาศนะครับ ยังไม่ต้องเวลาขึ้นนะครับ อย่าไปนอน บนอากาศนะครับ ฝึกให้ชินก่อนนะครับ ถ้ากระโดดสูงได้เมื่อไหร่ ขึ้นไปนอนใช้หลังนอนบนอากาศได้เลยนะครับผมแล้วก็ใช้มือแล้วก็ขาที่เตะลงแค่นั้นเองนะครับ โอเคครับ ก็ฝากแค่นี้แหละครับที่เป็นห่วงเพื่อนๆนะครับ ในการฝึกนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ